สวัสดีครับ อยู่กับบุญรอดดั้มTeam นะครับ วันนี้บุญรอด พาทีมงานกับเจ้า PC 130 มาอีกแล้วย้ายมาอีกแล้วครับ ถ้าใครจำได้มาทำการเก็บ งานปากบ่อที่ถม4ไร่ครับ ไอ้บ่อลูกที่แล้วนะขุดด้านหลังนี่ฮะ หมดไปแล้วนะก่อนที่ย้ายไปทำงานที่อื่น มารอบนี้มาขุดอีกบ่อหนึ่ง มันยังไม่เสร็จครับ มันเหลืออีกบ่อหนึ่งถม4ไร่มองดูแล้ว ดินไม่น่าจะพอหรอกเพราะว่า เขาให้ขุดสระเป็นรูปตัว L ครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่า สระรูปตัว L เป็นยังไงนี่ ดูฝีมือของ เสียเต้ยหรือหัวหน้าเต้ยเรา นี่ ไม่ใหญ่ครับเล็กๆตัว L ไปด้านนี้ แล้วก็ไปด้านขวางครับ จะหมดอยู่แล้วครับเหลืออีกหน่อยเดียวเอง นี่มาถึงมุมนี้ก็จะหมดแล้ว สงสัยจะหมดเย็นนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดูเดินดูรอบๆบุญรอดมัวแต่ไปถ่าย YouTube คนอื่น ไม่ได้ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้น มาวางหมุดให้วัดให้เสร็จก็ไปเลย อ่ะมาดูกันครับบ่อตัว L นี่ ความลึกเอาแค่นี้แหละ ถ้าเอามากกว่านี้คงเปียกดูดิขนาดนี้น้ำยังซึมเลยอ้าว นู่นเริ่มเซาะลงมาแล้วน้ำเริ่มซึมลงมาแล้วครับนู่นทางนู้น นี่ ผมว่ามันจะไม่แอลหรอก แอลไหม โอ้ เสียเต้ยรีดให้เลยดู รีดบอให้เลยปุ๊บดึง slope พร้อม ยืนอย่างนี้ไม่กลัวพังเลยเป็นดินทรายด้วยนะ เจ้าของก็ว่าจะถมมาถึงนี่แหละถมมาถึงที่บ่อขุดนี่แหละ หัวหน้าแม็กเราก็ดันอยู่นู่น เดี๋ยวผมซูมให้เห็น นู่น ถมตรงนู้นนะครับ ตั้งแต่แทงน้ำสีน้ำเงินไล่มาฮะ ไล่มาเรื่อยๆ จนถึง บ่อที่ เจ้า PC 130กำลังขุดอยู่นี่แหละครับ ถามว่าดินพอไหมไม่พอครับ ไม่พอ มันก็น่าอยู่ประมาณแค่3ไร่ ขาดอีกไร่หนึ่งครับ ถึงจะพอ เดี๋ยวลองปรึกษากับเจ้าของเขาว่าจะเอายังไง มีดินให้บุญรอดขุดอีกไหม จะทำยังไงต่อเดี๋ยวตอนเย็นค่อยคุยกับเจ้าของครับ อ่ะนี่สระรูปตัว L ครับดูเอา ขุดได้หมดหัวหน้าเต้ย จะเป็น L หรือจะเป็นเหลี่ยม เหลือแต่บ่อวงกลมแหละยังไม่เคยเห็นหัวหน้าเต้ยขุดได้ไหมบ่อวงกลมอ่ะ นี่ครับวิ่งปากบ่อ ก็วิ่งกันทีละ4รอบนี้4คันนะไอ้3คันนะจอดไปแล้วอยู่จอดในป่ายางประกอบไปด้วยบักต่อซูโม่ซิมบาคุเตะสายหลอนที่จอดไปแล้ว3คัน รอบนี้ก็มีเสียน้อย ปังลุย น้องนัด กับเสียทูลครับนี่รอบนี้4คันเลยจะเย็นแล้ว ดูเอาหัวหน้าเต้ยรีดเอา เจ้าของบอกว่าผมไม่ต้องการเอาลึกนะผมแค่อยากจะได้บ่อบริเวณที่จะทำการก่อสร้าง จะทำบ้านหรือทำอะไรไม่รู้ผมต้อง4ไร่เลยหรือจะทำรีสอร์ท อันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันยังไม่ถามเขา มีแต่เขาบอกว่าถมให้เสร็จก่อนปีใหม่นะทำไมครับ ผมจะมาเคาน์ดาวน์อยู่ที่นี่จะมามองท้องฟ้าตรงนี้มันโล่งว่างั้น อ่ะเสร็จทันอยู่แล้วแหละ ถ้ามีดินให้บุญรอดนะ ดินลูกนี้ก็จะหมดอยู่แล้วคิดดูเอาย้ายมาเมื่อเช้า ขนาดสายๆนะมาตอนประมาณเกือบ3 โมงเช้า กว่าจะได้ลงงานก็ประมาณ3 โมงครึ่ง นี่ก็รอไป4 โมงจะหมดแล้วบ่อแค่หน่อยเดียวเอง บ่อลูกนี้ก็ ยาวไปทางนี้26ครับ26 เมตร ยาวไปทางนี้20 เมตรครับกว้าง8 เมตรเอง อ่ะไม่เป็นไร เราเป็นคนรับใช้ ทำยังบอกขอให้บอกอย่าทำให้ครับ นี่บ่อตัวแอล ของเสียเต้ย จะหมดอยู่แล้ว ดูดิ เหลือถึงอีก5 เที่ยวหรือเปล่า นู่นเอาไปกองนู่นเลยไม่เต็มมุ้งกียังไม่ตักใส่ ดูดิ ตักไปรีดไปพร้อม ก้นพื้นก็โอ้โห เรียบอยู่ครับ เจ้าของบอกว่าเอาแค่2 เมตร 50ห้ามเกิน3 เมตรนะบ่อลูกนี้ ถามพวกที่จอดแล้วว่าได้คนละกี่เที่ยวแล้วบอกว่าคนละ30 เที่ยวไปแล้วครับนู่น3 คันที่จอดไปแล้วได้คนละ30แล้ว แสดงว่าวันนี้ ต้อง100 กว่าแน่เพราะว่าได้ไปแล้ว90จอดไปเรียบร้อยแล้ว4 คันที่เหลือนี่จะได้คนละ10ได้อีกคนละกี่เที่ยวน่าจะไม่ต่ำคนละ20นะ เพราะว่ามันเย็นแล้วใกล้เย็นแล้วครับ ให้ดูสภาพบ่อครับถ้าใครสนใจ ก็ดูเอาครับนี่บ่อตัวแอล ผมให้บังลุยไปเปลี่ยนยางมาครับ ยางสึก ดีนะผมโทรถามทันว่าได้เอายางลงจากกระบะ รถหกล้อยังบอกว่ายังครับดูเอาครับเสียเตอร์ตักไปได้แค่บุ้งกีเดียว เลยไปดำทิ้งไว้นู่นแหละยางผม ยางมันกินไปครึ่งเดียวนะอีกครึ่งหนึ่งยังใช้ได้อยู่มันกินไม่เสมอหน้ากันครับต้องตั้งศูนย์มัน ดูครับเกือบจะเอาไปถมแล้วให้เขาแล้ว ยังใช้ได้อยู่นะครับแก้ขัดนะยังใช้ได้อยู่ยาง เกือบไปเลยล่ะ เกือบไปฝังถมให้เขาแล้วยาง อ่ะ จะหมดอยู่แล้วนะ อีกกี่บุ้งกีเนี่ยเอ๊ะ อีกคันเนี่ยมองดูแล้วน่าจะอีกประมาณสัก2 รถได้นะ นี่ จะหมดอยู่แล้วนะครับ บ่อลูกนี้สรุปแล้วได้100 กว่าเที่ยวเองหมดแล้ว ยังว่าแหละมันไม่ลึกตื้นๆเอง อ้าว นั่นหกล้อคันไหนไปล่อเสาปูนเขาแล้วดูดิ ล้มแล้วนะ เมื่อเช้ายังเห็นตั้งอยู่เลย เย็นมานี่ล้มแล้วต้องมีใครถอยเบียดแน่เสาปูนนี่ ล้มแล้ว เอาข้างหลังเบียดนะค่อยว่าจะอย่าเอาหัวเบียดนะมีรอยเลยนะ เดี๋ยวค่อยถามว่าใครเป็นคนผู้โชคดีในการเอาเสาปูนออก อ่ะ ผมมองแล้วนะ น่าจะไม่เกิน3 เที่ยวหรอกเต็มที่นะ นี่ ใกล้จะหมดแล้วดิน ก็พอดีวันนี้ได้อีกวันหนึ่ง เดี๋ยวค่อยถามเขาเย็นนี้เจ้าของเขานั่งอยู่นู่นแหละที่เท เดี๋ยวบุญรอดต้องไปถามครับว่า มีที่ขุดอีกไหม เพราะว่ามันยังไม่เต็มพื้นที่ที่เขาต้องการลงฮะ อ้าวเสียเต้ยลงมาทำอะไร ฮะ มีอะไรอีกล่ะถึงลงมา รถตัวเองสตาร์ทไม่ติดครับอ้าวทำไมเทียเตอร์ขึ้นไปคือสตาร์ทติด ทำไมน้องนัดขับทำไมถึงสตาร์ทไม่ติด นู่น ลงไปดูรถตัวเองครับคุณอาเต้ย มีหกล้อเป็นของตัวเองนะ นี่เงินจะรั่วไหลไปไหนผู้เมียขับรถผู้ผัวขับแม็คโคร โอ้โหได้เต็มเต็มงานนี้ ขยันกันทั้งคู่นะครับ สองผัวเมียคู่นี้ เมื่อกี้สตาร์ทไม่ติดเลยให้เสียเต้ยลงไปดู ตอนนี้สตาร์ทติดแล้วครับ ดินก็เหลืออยู่แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวบุญรอดดั้มTeam ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกัน ขอบพระคุณมากเลยครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam สำหรับคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ